และชั้นสูงสุด ยอดโดมชั้นที่ 5 ของพระมหาเจดีย์มหารัชมงคล มีชื่อว่า ห้องพุทธคุณารมณ์ ได้รับการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมศิลปะสมัยล้านนา เป็นพื้นที่สำคัญในการประดิษฐานเจดีย์แก้วองค์แรกของโลก
ท่านทั้งหลาย <coughs> ในชั้นที่5นั้น เป็นชั้นที่อลังการที่สุด คณะของอาจารย์จักรพันธ์หรือว่าลูกศิษย์อาจารย์จักรพันธ์ อาจารย์จักรพันธ์เป็นผู้ดูแลแล้วก็ มาช่วยเหลือในการสร้าง ลูกศิษย์อาจารย์จักรพันธ์ เป็นผู้มีฝีมือทางนั้นเรียกว่าอลังการทุกอย่าง โดยอย่างยิ่งก็คือ พระเจดีย์แก้ว พระเจดีย์แก้วนี้อาตมาให้ชื่อว่า พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล ก็มีความหมายอยู่ในตัว พระรัตนเจดีย์ก็หมายถึงเจดีย์แก้ว ศรีมหามงคลก็หมายความว่าให้เกิดสิริมงคลมิ่งขวัญแก่ผู้ที่มีมาเคารพนอบนบนับถือบูชากราบไหว้เป็นมงคลกับผู้นั้นผู้นั้น เป็นแก้วจริงๆนะญาติโยมทุกคนนะเป็นแก้วจริงๆคุณจิรวัฒน์ผู้ทำด้วยความประณีตบรรจง ทำด้วยความยากลำบากแต่ ด้วยความรักด้วยความเคารพ ในการทำในหลวงพ่อปากน้ำคุณจิรวัฒน์พร้อมด้วยคณะก็ทำได้สำเร็จสวยงามดังที่ปรากฏนี้
พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคลนี้เป็นนามประทานจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระคุณสมเด็จ จำลองมาจากพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลองค์ใหญ่ เป็นประติมากรรมที่สร้างจากแก้วกระจกสีเขียวมรกต แกะสลักด้วยมือกว่า 800 ชิ้น วางทับซ้อนกันทีละชิ้นกว่า 800 ชั้น สอดประสานด้วยกาวใสชนิดพิเศษต่อแก้วแต่ละชั้น แต่ละชิ้นประกอบเป็นเจดีย์แก้วองค์ใหญ่ สูง 8 เมตร ฐานกว้าง 6 เมตร น้ำหนักกว่า 18 ตัน ตั้งอยู่บนฐานซึ่งเป็นกระจกลายกระแสน้ำ รายรอบฐานด้วยพญานาคเฝ้าพระเจดีย์ 80 ตน หมายถึงพระชนมายุของพระพุทธเจ้า 80 พรรษา องค์ประกอบที่สำคัญของพญานาค เช่น ดวงตา ลิ้น เขี้ยว โดยเฉพาะดวงตา หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ ได้เมตตาประทานดวงแก้ว 160 คู่ ทำให้พญานาคมีดวงตาสุกแวววาวดั่งมีชีวิต เพื่อสอดส่องสายตาปกป้อง พระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคลนี้ ด้วยดวงตาแห่งแก้วกายสิทธิ์ของวัดปากน้ำ ภายในส่วนต่างๆของเจดีย์แก้ว เป็นที่ประดิษฐานของมหาสัพพมงคล ได้แก่ พระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานณปรียอด พระธาตุประดิษฐานอยู่ตรงกลาง พระพุทธรูปทองคำปางสมาธิ ประดิษฐานณทิศตะวันออก หลวงพ่อสดทองคำประดิษฐานณทิศใต้ ดวงแก้วประดิษฐานณทิศตะวันตก และพระพุทธรูปปางอุ้มบาทประดิษฐานณทิศเหนือ พระเจดีย์แก้วองค์นี้ประดิษฐานอยู่ณศูนย์กลางของโดม ซึ่งมีศิลปะจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธเจ้า 28 พร้อมต้นไม้ตรัสรู้ และจำลองอนัตตจักรวาล แวดล้อมด้วยดวงดาวนับหมื่นดวง ทอประกายระยิบระยับจากแก้วกายสิทธิ์ นอกจากเป็นที่ประดิษฐานมหาสัพพมงคล เพื่อเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนแล้ว ประติมากรรมพระเจดีย์แก้วนี้ยังมีความมุ่งหมายในเชิงสัญลักษณ์ ให้เป็นเจดีย์แก้วเขียวมรกตที่ผุดจากสะดือมหาสมุทร เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชาสืบไป
การสร้างเจดีย์นี้เป็นประโยชน์สืบทอดอายุศาสนาได้ เป็นประการสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เป็นหลักฐาน แห่งการรุ่งเรือง แห่งความรุ่งเรือง แห่งพระพุทธศาสนา มีพระเจดีย์ที่ไหน ก็หมายความว่ามีพระพุทธศาสนาอยู่ณที่นั้น พระมหาเจดีย์ สูงใหญ่อย่างไร ก็แสดงถึงความรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในที่นั้น ท่านทั้งหลาย ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ท่านหลายเมื่อได้ มาดูมาชมหาเจดีย์นะ ขอให้ทำจิตใจ ให้เป็นสมาธิ ทำใจให้มีศรัทธาเลื่อมใส เห็นท่านที่ทั้งหลายบริจาคสร้างเรื่องงานนี้ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะ เจดีย์หลังนี้ ใช้เงิน300 ล้าน ตอนนั้นสร้างเจดีย์นี่อาตมาก็มีเงินยังไม่เท่าไหร่ละ คุณรัฐให้เงินปฐมฤกษ์5 ล้านบาทและ ปีนั้นอาตมามีอายุครบ80 ปี คุณศิรัตน์ก็ให้เงินอาตมา10 ล้านบาท แล้วเมื่อถึงการทำบุญ ก็ได้รับบริจาคจากพระสงฆ์บ้างญาติโยมบ้างได้12 ล้านบาท ในเงิน12 ล้านบาทที่ได้นั้นอาตมาก็เอาเข้าสร้างเจดีย์ทั้งหมด โดยไม่ได้เก็บไว้ เลยเข้าสร้างเจดีย์ทั้งหมด12 ล้าน เนี่ยก็เป็นผมเลิกแล้วก็ญาติโยมอีกหลายหลายคนที่ตามบัญชีที่มีบริจาคคนละ1 ล้านบ้าง5 ล้านบ้าง10 ล้านบ้างและญาติโยมที่บริจาค5 บาท10 บาท100 บาท 1,000 บาทและเงินที่บรรจุ พระจตุรเถรเนี่ยก็เอาสร้างเจดีย์ก็สำเร็จเรียบร้อยได้ ญาติโยมทั้งหลาย ที่โยม มาดูเจดีย์ว่าอย่างนี้แล้ว ก็ขอ ให้ญาติโยม ได้เปรียบเทียบกับตัวของเรา โยมเห็นเจดีย์หลังนี้ ข้างนอกไม่สวยไม่สวยไม่งามแต่เมื่อเข้ามาข้างใน โยมจะเห็นความสวยความงามความอลังการทุกชั้นเลย แต่จะพูดถึงภายในของบุคคล พูดถึงคุณธรรมผู้ที่มีศีลมีธรรมในภายในก็เรียกว่าภายในสวยเช่นเดียวกับเจดีย์นี้เหมือนกัน และ ก็ให้เปรียบเทียบว่า เจดีย์ ถึงจะสร้างแข็งแรงมั่นคงอย่างไร ในที่สุดก็ถึงต้องถึงการชำรุดทรุดโทรมไปผุพังไป บุคคลเราก็เช่นเดียวกันนั้นให้เราคิดถึงตัวเราว่าเราเกิดมาแล้วในชีวิตหนึ่ง เราที่สุดเราก็ต้องละสังขารนี้ไป แต่ก่อนที่เราจะละสังขารนี้ จะ ขวากอะไรไว้ในโลกนี้บ้าง จะขวากความดีหรือขวากความชั่วไว้ในโลกนี้ขวากความดีก็เป็นที่สรรเสริญเยินยอถ้าขวากความชั่วเขาก็ตำหนิติเตียน เราก็เป็นคติเตือนใจ โยมมาเห็นแล้วก็ได้ ระลึกถึงแล้วได้เกิดความไม่ประมาท เมื่อเกิดความไม่ประมาทเป็นอัปปมาทธรรมแล้วก็จะได้รีบสร้างคุณงามความดีให้กับตนเอง หลายมาแล้วทำใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเคารพกราบไหว้บูชาเป็นบุญเป็นกุศลนั้นไม่ต้องว่าละต้องได้แน่นอน และท่านก็จะได้ คุณงามความดีจิตใจสบายและอาศัยบุญบารมีนี้อธิษฐาน ต้องการอะไรก็อธิษฐาน ก็อาจจะสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเถิด